ครับร้าน ULKA สวัสดีครับครับก็ตัวนี้นะครับเป็นเจ้าเครื่องตัวใหม่ของทางร้านนะชื่อรุ่นว่า ยี่สิบห้า บี เอ็น นะครับตัวนี้นะครับก็เป็นน้ำแข็งเกล็ดนะครับเหมาะสำหรับใช้งานในบ้านนะครับ สามถึงห้า คนนะก็เจ้าเครื่องตัวนี้นะครับก็สามารถนะครับเติมน้ำในช่องเก็บน้ำด้านล่างได้นะครับ สองจุดห้า ลิตรนะครับผมแล้วก็ตะกร้าตรงนี้นะครับสามารถจุน้ำแข็งได้นะครับ หนึ่งจุดห้า กิโลกรัมนะครับผมก็เครื่องตัวนี้นะครับใช้ระยะเวลาในการผลิตน้ำแข็งนะครับประมาณ สาม ชั่วโมงเต็มถังจุ หนึ่งจุดห้า กิโลนะครับผมแล้วก็เจ้าเครื่องตัวนี้นะครับมากับที่หน้าจอตรงนี้นะครับสามารถนะครับกดปุ่มเปิดปิดตรงนี้ได้นะครับแล้วก็ปุ่มทำความสะอาดนะครับแล้วก็สามารถตั้งเวลาตรงนี้ได้เลยนะครับข้อมูลตรงนี้นะครับเดี๋ยวทางร้านจะแนบเพิ่มเติมไปให้นะครับแล้วก็เจ้าเครื่องตัวนี้นะครับทำความสะอาดได้ง่ายมากนะครับแค่เรานะครับใช้มือนะครับดันฝาตรงนี้ขึ้นมานะครับ เนี่ยครับสามารถเปิดด้านบนได้นะตรงนี้แล้วก็สามารถล้างทำความสะอาดได้เลยนะครับเมื่อลูกค้าใช้ไปสักพักหนึ่งใช่ไหมครับถ้ามีคราบตะกันนะครับก็สามารถล้างได้เลยตัวนี้ล้างง่ายนะครับล้างเสร็จก็เราปิดฝากลับได้เลยนะครับ จะมีล็อกของเขาอยู่แล้วนะครับแค่นี้เองครับ กดเบาๆอันนี้เสร็จแล้วครับผมแค่นี้เอง ครับ ก็ถ้าลูกค้าสนใจนะครับก็สามารถแอดไลน์แอด ULKA ได้เลยนะครับผม